คิวมิ้นท์เมยแฟมิลี่
อันนี้มาทำอะไรคะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน อันนี้
มาเล่นออกกำลังกาย
มาเล่นออกกำลังกายมาปิกนิกนะคะ พาพ่อมาวิ่งแล้วก็พาเด็กๆมาปั่นจักรยานค่ะ
ไปดูกันเล
ไปดูกันเลยนะคะ
ย นั่นก็คือน้ำตก
อยู่ที่ฝายบ้านกุดชุมแสงใช่ไหมคุณ
ค่ะ
ฝายบ้านกุดชุมแสง อำเภอสตึก โอ้มิ้นกับคิวไปนู่นแล้ว มีคนตกปลาด้วย ฝั่งนั้นจะเป็นคนตกปลา จะพาเจ้าเต่าซูกาต้ามาด้วยเจ้าลีโอมาด้วยนะคะ ลีโอ ลีโอ ลีโอเดินไปแล้วลีโอ
ลีโอลีโอจะไปกัดขา
<laughs> กัดเท้าใครอ่ะ
คิวคิว
ลีโอได้นั่นลูกเห็นลีโอไหม <laughs> เกือบไปแล้ว พ่อเองอ่ะหันมานั่นน่ะ <laughs> ลีโอเสียวเสียวแล้วลีโออ่ะ
ลีโอมีหู ลีโอจะไปไหน
มาทางนี้หนูคุณมาทางนี้นี่
น่ะ
เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า หามาเลยมา นั่งเล่นตรงนี้ เป็นไงพี่คิว
แล้วก็
ไม่รู้ สนุกไหม โอ้รถพี่คิวจะมีเจ้าจ๋ออยู่ด้วย <laughs> รถพี่คิวจะมีเจ้าจ๋อ ขึ้นได้ไหมลูก จะมีคนตกปลาอยู่ นะคะ คนตกปลากอะไร นกนก
โอ้นี่ไง
อะไรคะ อ๋ออาหารปลา
เศษอาหารปลาที่เรา
อาหารปลา เราซื้ออาหารมาให้ปลา <laughs> พอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องไปเก็บเมยมา พอแล้วลูกพอแล้วปะ
อาหาร
โยนลงไปเลยลูกพอแล้วปะ
จับ
อ่ามาไงพ่อกับพี่คิวโอ้นี่น้องเมยโยนอาหารปลาลงไปแล้ว กลิ้งลงไปแล้ว
มันจะมีอาหารสอง
นะคะ อย่าอย่าเดินไปทางนู้นลูกเขาไม่ให้เดินไปทางนู้นค่ะ แม่จะพาเดินลงไปดูสิเดินลงไปกับมิ้น โอ้
จริงจริงจริง
อยู่ นั่งเล่น หาไปอุ้ยปลาเยอะเลยมิ้น มิ้น
ลงเจ็บ
ปลาตายอย่าไปจับมันลูกไปจับมัน มีแต่รอยปลา ปลาตรงพื้นเต็มเลยนี่ ปลามันกระโดดขึ้นมา โอ้ตรงนี้ก็ปลาหลายเลยมิ้น ดูดูลูก
นี่คืออะไร
มัน ซากปลา โอ้ซากปลาเล็กปลาน้อย
มาตรงนี้นี่
อืม เยอะมาก <laughs> สไลเดอร์อย่าทำลูก เฮ้ยกางเกงจะขาดลูกกางเกงจะขาดไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่น <laughs> สไลเดอร์
ป้า
คนตกปลา เหมยเหมยเหมยอย่าขึ้นไปลูกลงมาลงมาลูก เที่ยวใกล้บ้าน
มีน้ำตกด้วย
<laughs> อันนี้แม่น้ำมูลนะคะ ก็จะไปเป็นแม่น้ำมูลตรงนู้น
มีน้ำตก
ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
<laughs> อุบลราชธานี
มีน้ำตกก็มี
ในน้ำตกก็มี
แม่ป้า
น้ำตกน้ำตก บรรยากาศดีมาก อืม
พ่อ มังกร
ลีโอมาเที่ยวด้วย พาลีโอมาเดินเล่น <laughs>
ตาตาตุ๊กตาพี่เชียร์นะ
ต่อสุกตาน้องเมยนั่งดีๆค่ะ
แม่หนูอยากทำนี้ ตา
พี่มิ้นจะปั่นจักรยานพี่คิวนะคะ
แล้วก็อุ่นเลย
<laughs> ไปเลยค่ะโอ้ <laughs> ได้ไหมลูก
จักรยานคิวมีแต่ปัญหาเรื่องเบาะ
ปัญหาเรื่องเบาะเลยลูกจักรยานพี่คิวอ่ะ ไปเลยค่ะ
ผมสั่นขา ทำเพลงหักขา มันไปช้ามาก
อ๋อมันยางแบนหรือเปล่าลูก มันไม่แบนมากหรอก
ไม่มาก
โอ้ โหไปแล้วพี่คิวเมยไม่ต้องไปค่ะเดี๋ยวพี่ก็กลับมา
แม่แม่ค่อยไป
มาเต้นเลยค่ะ
มาออกกำลัง
มาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายทำยังไงคะ
กาย
กางมือ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบโอ้โหเยี่ยมมาก
แล้วก็มาเยอะขาต่อ
เอามายกขาต่อทำไงคะ โอ้โหพี่คิวทำได้เหมือนเขาไหมจะได้ผอมเหมือนเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> โอเคค่ะต่อไปลูกทำยังไงคะ
ยกขา
ยกขา
เว้ย หนึ่งเอาเลย เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคค่ะต่อไปอะไรคะ
ข้างนี้ ข้างนี้ก่อน
เราข้างนี้ต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ มีอะไรอีกไหม
ฟัง
กางแขนอีกแล้วอ้าวโอเค โอ้ก้มโอ้
สามสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้อะไรอีกคะ
แม่
จ้าลูก
ให้มาตรงนี้ได้ไหม
เป็นไรหรอเล่นตรงนี้แหละ
อยากว่าเล่นเล่นสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้อยากค่อยมาออกกำลังกายใหม่นะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
กดแชร์กดติดตามแม่หน่อยนะคะกดแชร์ด้วย
โอเคค่ะ
แล้วก็กดติดตามมือด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะโอ้โหเก่งมากค่ะ <laughs> คิดท่าไม่ออกก็เลยบอกบ๊ายบาย <laughs>
นี่ มีปลาเดิน
นั่งเล่นสองคน สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะลูกเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสนุกไหมคะ
สวัสดี ตาโน
โอเคค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย วันนี้เรามา